สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ Facebook ปีใหม่ปีใหม่เป็น FC นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยและคนเสื้อแดงโพสต์ข้อความระบุว่า ตื่นมาเจอข้อความหลังไมค์แบบนี้ทุกเช้าชื่นใจจริงๆเลือกตั้งครั้งหน้าไม่มีลุงแล้วจะมีเพื่อนใหม่มาเลือกเพื่อไทยเยอะขึ้นแน่นอน ต้องชื่นชมและขอบคุณความกล้าหาญของพรรคเพื่อไทยสลายขั้วเท่ากับสลายสีสิ้นสุดสงครามเหลืองแดงหลอมรวมคน 70% ทั้งประเทศเข้าด้วยกัน ส่วนพวกที่ไปแดกส้มแต่แอบอมตังแดงเพื่อไทยก็จะแสดงตัวชัดเจนขึ้นว่าแดกส้มเพราะทุรนทุรายทนไม่ได้จะอ้างเหตุผลว่าเลิกแดงเพราะปีใหม่ซึ่งประกาศเกิน100 ครั้งว่าไม่ใช่แดงไม่ใช่นางแบกไม่ใช่สีอะไรทั้งนั้นก็ไม่เป็นไรเขาจะได้มีทางลง ไม่งั้นแยกน้ำแยกปลาไม่ได้ยังไงพวกไปแดกส้มแล้วมันก็ไม่เลือกเพื่อไทยอยู่แล้ว แต่มันจะได้เลิกตอแหลสักทีว่าเลือกเพื่อไทย2ใบหาแดกกับแดงที่เป็นสีประจำพรรคเพื่อไทยไม่ได้อีกต่อไป อาศัยแดกกับเพื่อไทยแต่ใจไปอยู่กับส้มถ่างสองแคมแถมยังยักยอกทรัพยากรพรรคไปอุดหนุนส้มอีกอ้างความเป็นกลางแต่พองถ่ายไปให้ส้มแบบนี้ส้มก็ลูบท้องอิ่มจังตังทอนอยู่ครบเพื่อไทยก็เลือดไหลแถมกระเป๋าฉีกเพราะอีแอบแดกส้มไม่เลิก
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ